แบบนี้ดัน ลุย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 ตอนนี้ผมเป็นตัวใส่ชุดนอนมาลบนะครับ ซึ่งผมชอบตัวนี้มากครับเพราะปืนแม่งกลชิบหายนะครับ ถึงเป็นตัวดีตัวหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าถ้าไม่ตายมันก็จะ work เท่าไหร่นะครับ
เฮ้ยเจอ
ห้อง
ไอ้ไก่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 
ไก่ละมานะไก่ละมานะครับ ไอ้สัตว์ระวังไอ้เหี้ยตายกูสัตว์ ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยแล้ว
เอาอยู่นู่น
แหละโอ้ยเป็นตัวเทพนะครับเป็นตัวชุบชีวิตนะครับ ไอ้ตัวนี้มันสามารถชุบชีวิตชาวบ้านได้นะครับไงได้หมาเนี่ยอาจจะหมาก็ แล้วหมาก็หล่นตายนะครับ ไม่ช่วยเหี้ยครับ แม่เกียร์นะตัวที่ต้นตีนนะครับเอาล่วงเลยกู ไปลุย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  ลุยเอาลุยตายแล้วมึง <laughs> เกียร์นะ ใครฆ่ามันวะเดี๋ยวรู้นะเดี๋ยวรู้นะใครฆ่าไอ้ม่อน
เกี่ยวอะไร
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูไปคนเดียวไอ้เดียวเอา ชุบชีวิตเอาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอ้วนจากไหนอ่ะเอา ไอ้อ้วนจากไหนอ่ะ อะไรวะ
แต่ดอก
ผมนี่งงเลย
ก็เป็นปลาเลย
เกียนไอ้สัตว์
เอ้า ทำไมได้แต่
สัตว์ตายไปเหี้ย
อ้าวตาย
ตาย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 แล้วตายไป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 เอาลุยลุยปับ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 เอาช่วยเหรอไม่ช่วยเดี๋ยววะโอ้ แต่ว่าลงไปใช่ปะ อ้าวใครตายวะเฮ้ยเมื่อกี้ เห็นมีคนเห็นมีคนตาย ใครตายวะ เรียบร้อยลุยลุย
ข้าวคุณหมอ
อ้าวแล้วใครตายนะครับตบใครวะผมไม่รู้จักมันนะครับ
เอ้ยพี่ฟอนนอกจากการศพไอ้มอน
ตบกับพาแล้ว ไป เรียบร้อยครับมึมเรียบร้อยนะครับ กระทืบไปอ้วนก่อนนะครับลงมาตายแล้วมึงอ่ะมึงด้วยมึงด้วย
ก็มะพร้าวปลาหัว
ดูเดี๋ยวผมทำอะไรดูนะครับ ไปไปแค่สวยงาม เจ๋งเจ๋ง เวลาไป50 วินะครับซึ่งจริงหรือเปล่ากูก็ยังไม่รู้นะครับ โอ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ยโอ้โหตัวได้ตัวปลาบูแรงนะครับ
หมาจะมูเขาก็จะ
จังหวัดเอ้ยตัวนี้ตัว MBI นะครับ MIB เป็นตัวที่เกียนอยู่นะครับตัวสเตนนะครับ ผมชอบปืนแม่งเนี่ยนะครับปืนแม่งกวนตีนดีครับ
เฮ้ย
ตายทั้งเมืองเนี่ยปืนแม่งอย่างเงี้ย ก็เริ่มชุบชีวิตก่อนเอาไม่มีคนให้ชุบชีวิตอีกเอาเข้าไปเอ้ยล่วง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  โอ้ย เอาทางซ้ำจังช่วยอัวด้วย
เอาเถอะ
เอ้ยช่วยกูด้วยตัดร้อนมึง
เอา
กูโดนไม่ขึ้นสักทีเนี่ยไอ้รอดเอาเปลี่ยนตัวแล้วกู
ดู
เป็นตัวปืนกลไฟฟ้านะครับเอาตายเลยกู
เป็นไงล่ะ
ผมก็ได้เกิดใหม่นะครับไม่ได้เป็นแฝดนรกนะครับ สุดยอดนะครับ กลับมานะครับเมื่อกี้มีคนมาเสือกนิดหน่อยนะครับ อะไรเขามาครับตอนนี้เราก็เจอกับบอสเลยนะครับ
แน่นอน
นี่เราก็เจอกับบอสแล้วนะครับมาลุยลุยบอสกันเลยลวง ลุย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 ไอ้ลุยดิเฮ้ยตัดมึงเอามาเดี๋ยวทับกูอีกไอ้ห่า ยิงแม่ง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 เรียบร้อยครับ กูก็นึกว่าบอสจะเก่งที่แท้ก็กาก
เอ้ยตายอ่ะ
ตอนนี้เราก็ได้เคลียร์ด่านสองด่านสองมาครับก็เจอกับรู้สึกจะเป็น 2.1 มั้งเดี๋ยวผมขอดูด่านของเขาก่อนแป๊บนึงนะครับ
ถ้าเจอด่านสามอ่ะ
เอาไปไม่ได้อีกสัตว์ คนเตีน ไม่เป็นไรครับเราไปด่านสองต่อครับ